ใครจบอย่างทรมานจิตใจเหลือเกินอย่าว่าแต่น้องเลยตอนนี้พี่ก็ทรโอ้ยไม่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 ไอ้ไอ้ อย่าเล่นอย่างนี้สิ โอ้โห มาเป็นตัวเลยเหรออ๋อหุ่นกระบอกแม่งเอ้ย คอยยังชั่ว มันเป็นวันที่เออเออย่าพี่เสียใช่ปะ แล้ว โอ้ย มีคนมารำอยู่ที่บ้านย่าพี่แบบนี้เลยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยท้องแข็งหมดแล้วเนี่ยฉี่จะราดแล้วเนี่ย <laughs> เล่นไปเล่นมาฉี่ราดนี่ไม่เอานะไม่เอานะ เฮ้ยมีทางอีก เฮ้ยนี่เปิดได้วะ อันนี้โอ้ยใครกดถูกใจโอ้ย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  โอ้โห โอ้ โอ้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 คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครใครก็ทัก น่ารักที่สุดเลยเว้ย ว้าว
ไม่เล่นอีกนาน
โอ้พูดใครกดถูกใจอีกแล้วบ้าเอ้ยอย่ากดถูกใจกันบ่อยสิให้ตายเถิด โอ้ยเปิดได้แล้ว
รถหน้าผม
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
ต้องให้ผมโดนจิต
เจอราตรีโอ้โห ฟ้าแลบแฟบแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ เธอนั้นรำอะไร เพลงช่างเพราะพริ้งไพร
ปล่อยมึงก็ปล่อยเลย ก็ผีเหรอ
โอ้ยโอ้ย ที่มีมีดแล้วมีมีดก็แล้วไง มีมีดแล้วไง
ช่วยยิงนี่ไง
เฮ้ยไอ้นี่ล้มอ่ะ
ก็ได้ไปเลย
ขวาหรือซ้าย ขวาหรือซ้าย เอ๊ะ เอ๊ะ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  ตอนหน้านี้มันไม่ได้หันท่านี้นี่ มันหันคนละท่ากันนี่ ใช่ไหม อย่านะอย่าเอามือแบบมามาแบบจับคอนะ แทงนะแทงนะแทงจริงนะอย่าเนาะ แทงเสียบว้ายเฮ้ยเฮ้ย
มันมาอีกแล้วแบบนี้กล้าฟังไหม เอาเลย
เห็นเหมือนที่พี่เห็นไหม เห็นเหมือนที่พี่เห็นไหม เห็นเหมือนที่พี่เห็นใช่ไหม
รับเนี่ยไม่เดินไปเช็คอ่ะ
ขอพักแบบขอพักสภาพจิตใจ
ใจไหนวะ
ขอพักแป๊บนึง
เอ้ ย
ขอพักแป๊บนึง
ไม่เดินไปเช็คนี่หว่าไหมนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย